สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำแกว่งตัวอย่างมากเมื่อวานนี้ โดยปรับตัวบางช่วงหลุดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงมา หลังจากที่เฟดมีการประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยตามคาดการณ์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆ จนมาทรงตัวแถวบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เหรียญก่อนจะมามีการแกว่งตัวอย่างมากขณะที่เช้านี้ราคาทองคำดีดกลับมาขึ้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ เหรียญ ภาพรวมของตลาดยังมีความผันผวนไม่แน่นอนค่อนข้างมาจากปัจจัยกระทบโดยรวม เฟดยังขึ้นดอกเบี้ยตามคาดการณ์ โดยสภาวะเศรษฐกิจองค์รวมเริ่มชะลอตัวจากความตึงเครียดเกี่ยวกับสงครามยูเครนและรัสเซีย ในส่วนของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตลาดเริ่มให้ความสนใจน้อยลง ที่ว่ามาผลมีผลกระทบต่อภาคเศรษฐกิจ ทำให้ดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้มีปรับตัวลดลงต่อเนื่อง โดยดัชนีดอลลาร์ร่วงลงมาจาก เก้าสิบเก้า จุด มาปิดที่ เก้าสิบแปดจุดห้า จุด โดยเช้านี้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสามเจ็ด จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาทเริ่มแข็งค่าขึ้นจาก สามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ แข็งค่าลงมาที่ สามสิบสามจุดสองเก้า บาทต่อดอลลาร์ ด้านกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ วันนี้เข้าซื้อ แปดจุดเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบจุดห้าสาม ตันวิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมีการ rebound กลับมาหลังจากร่วงมาทดสอบแนวรับด้านล่างของ Fibonacci หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ และดีดกลับขึ้นมาทำให้ภาพรวมระยะสั้นราคาทองคำเป็นลักษณะ Technical Rebound โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ กลยุทธ์การลงทุนแนะนำเข้าออกเร็วตามการแกว่งของตลาดสำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ